สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้มาดูวิดีโอนะครับ ดูคลิปของฝรั่งเขาเสกเหรียญหาย ก่อนอื่นนะครับเข้าเหรียญมาวางแล้วจับอย่างนี้นะครับ จับเสร็จแล้วก็ตวัดเหรียญตวัดเหรียญปึ๊บ เนี่ยเหรียญมันก็จะหายไป มันจะไปอยู่ข้างหลังใหม่นะครับ หนึ่ง สองตวัดปึ๊บมันก็จะหายไปเห็นไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ หนูๆเวลาฝึกนะครับ เวลาฝึกก็ไม่ได้ยากก็คือจับเหรียญแล้วจับข้างหลังอย่างนี้แล้วก็หนีบไปข้างหลังเห็นไหมครับจับหนีบ หรือเวลาหนูหมุนเหรียญหรือหนูทำอย่างเงี้ยมันจะให้ทำให้เกิดความคล่องก่อนนะครับ ทำให้เกิดความคล่องก่อน แล้วหนูๆก็จะสามารถคนพวกนี้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ดูใหม่อีกทีนะครับหนึ่ง สอง จับหมุนอย่างนี้ตวัดปุ๊บปุ๊บมันจะอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ มันจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ นะอยู่ด้านหลังนะครับ ออกมาจับ ลึบไปอยู่ด้านหลังแล้วครับ แล้วก็โยนขึ้นมาปุ๊บอยู่ด้านหน้า ส่วนอีกกลหนึ่งนะครับที่อาจารย์สมศักดิ์จะขอแนะนำก็คือกลอ่าน หรือจะม้วนกระดาษก็ได้ หลักการก็ไม่มีอะไรมาก จับอย่างนี้ จับอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็จับด้านนี้ จับด้านนี้แล้วก็ดึงเห็นไหมครับ ดึงอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ อีกทีนะครับ ดูดีๆนะครับ จับด้านนี้นะครับ จับด้านนี้เสร็จแล้วก็จับด้านนี้เห็นไหมดึงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อีกทีนะครับ จับ ปุ๊บแล้วก็จับอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ดูออกไหมครับ อีกครั้งนะครับ จับอย่างนี้นะครับ จับ ปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาครับ
มาติดตามข่าวในช่วงนี้กันค่ะ
ดูออกไหมครับ
ร้อนพัดถล่ม4อำเภอ
ถ้าหากดูไม่ออก ถ้าหากดูไม่ออกดูนะครับ จับ จับดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นายชาตรีลิขิต
ลงไปทีหนึ่ง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
จับ ปุ๊บ ดึงออกมาอย่างนี้ครับ
พร้อม
ลองไปแกะดูครับ เล่นไม่ยาก
เรือนประชา
โอเคครับ จากผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรสวัสดีครับ
ที่